สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆเตรียมหนังสือเรียนฝึกลีลามือขึ้นมาเลย แล้วก็เปิดหนังสือไปในหน้าที่สามสิบห้าค่ะ ใช้นิ้วมือลากเส้นนะคะจากจุดตามทิศทางของลูกศรในภาพแล้วระบายสี เป็นเส้นวงกลมใช่ไหมคะ จากจุดตามทิศทางแบบนี้นะคะ วงกลมแบบนี้ จากนั้นก็ใช้ดินสอ อ่าทำเป็นวงล้อรถก่อน อ่าแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะข้างล่างก็เขียนเช่นเดียวกัน ค่อยๆฝึกเขียนนะคะลูก จากนั้นเด็กๆก็เขียนเสร็จแล้วก็ระบายสีรูปภาพนะคะให้สวยงาม ลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งนะคะสำหรับใบงานของเราวันนี้นะคะก็จะเป็นใบงานที่เกี่ยวกับช่อดอกไม้ เด็กๆนำใบงานใบนี้ขึ้นมาเลยนะคะ ก่อนอื่นเด็กๆจะต้องระบายสี ดอกไม้ก่อนนะคะ จะระบายอยู่สองส่วนก็คือส่วนของดอกไม้แล้วก็ส่วนของช่อดอกไม้นะคะเมื่อเด็กๆระบายสีตามจินตนาการแล้วนะคะก็จะขอผู้ปกครองช่วยตัดกระดาษนะคะ ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อตัดกระดาษออกมาแล้วเราก็จะพับตามรอยเลยนะคะ มันจะมีรอยประตรงนี้ใช่ไหมคะเส้นประ เราก็พับตามรอย แบบนี้ค่ะ จากนั้นข้างหน้าก็จะเป็นช่อดอกไม้แบบนี้ที่เราระบายสีไว้ มันก็จะออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ทากาวลงไปเล็กน้อยให้มันติดกันนะคะ เมื่อเราทากาวเสร็จแล้วก็พับลงไป มันก็จะกลีบเป็นช่อดอกไม้แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ อ่า สวยงาม เด็กๆทำแบบไหนเอ่ย ระบายสีกันหรือยังคะ ลองไปฝึกทำดูนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วน่ะ เด็กๆก็ส่งรูปภาพผลงานของเด็กๆมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมของเราก็เสร็จสิ้นลงแล้ว คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ กลับมาพบกันในอาทิตย์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ